ไปไหนอะมานี่เดี๋ยว ไม่มากินก่อนดิ
เดี๋ยวมันไม่เช้าดิต้อง
อืม
ต้องฉันต้องนอนก่อนมันมืดแล้ว
มากินก่อน
เดี๋ยววันเช้าเดี๋ยวค่อยเล่น
เดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่นไป กินก่อนดิไปนี่ กินก่อนมา อืม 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 ไม่อร่อยเหรอไม่เอาอ่ะ เอา อ่ะกินข้าวเหนียว อืม ข้าวเหนียวเปล่า อืม
อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
หนูชอบได้กินนี้ได้กินนี้ด้วย
อืม ตอนมากินข้าวเดี๋ยวตอน อืม อืม อืม
ตอนนี้เอาลงไปไม่ได้เลย ตอนลงไปให้หน่อย
อืม
อันนี้ลงไปไม่ได้เลย
อืม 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 อร่อยไหม
อือฮึ
อืม ตอนกินข้าวก่อนตอน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday to you.
ก็กินของน้องโซนนิดนึงนะ
โอเค
น้องโซนไม่ยอมมากินอ่ะก็เอากะหรี่ปั๊บมาครับ โซนกินข้าวกันโซน ไปกินข้าวกัน มา หนู
Daddy, Daddy, Winkle, Y L E Y L
มา กินข้าวกัน มากินข้าวเหนียว
U
อืมข้าวเหนียวเฉยได้ไหมหนู หนู มาข้าวเหนียวเฉยเนี่ย หมูไม่กินนะกินข้าวเหนียว
M V Y M how are you today? Y M B Y M how are you today? Run away. ต้องมี A B C ด้วย
อืม
B C D E F G H I K J L M P Q R U V W X Y and Z. No I know my A B C. Next time, won't you sing with me? C D E F G H I K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
โดนมากินข้าวเหนียวมากินข้าวเหนียวกันมา อืม ทำมัม อืมปลา พอแล้วเหม็นฉี่จนจะหมดแล้วนะ อืม อร่อยไหม
อร่อย
อืม
อร่อยเยอะมากเลย
อืม อืม
อ่ะให้พ่อ
มันเลอะเสื้อเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกินยังไงอ่ะให้มันเลอะอะ
เล่น
ฮะ กินยังไงให้มันเลอะคะ
อ่ำ
เนี่ย อืมขอเช็ดปาก
เรียกเลียป่ะ ไม่สวยเหรอ
สวย
ไม่สวยยังไม่มีลูกเลยไม่มีลูกเหรอ
อืม อืม
ไม่สวยเหรอ
สวย
สวยเหรอ
อืม
เอาไปติดบน
อืม
ไม่ติดก็หลาไม่เอา
เอาข้าวเหนียวออก
ไหนอ่ะ ขี้ฝุ่น อร่อยมากเลย
ก่อนมากินข้าวเหนียวก่อน มา กินก่อน อ่ะคราวนี้ อืม
แม่มาเล่นด้วย
อิ่มแล้วเหรอ
ยังไม่ไป
หมดแล้วพอแล้ว พอแล้ว อืม เอาโซนมากินข้าวเหนียว อ่าอ่ามากินข้าวเหนียว โอเคไว้งั้นแหละไว้งั้นแหละมามากินข้าวเหนียว อืมไปกินข้าว อันนี้ของโซนข้าวเหนียว อืม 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 อืมโอเค มาพอแล้วหมดแล้วมา หมดยังไง อืม
I this is this.
อืม
X X S
อืม
S
อืม
J B A X X is for Z
ไม่ไม่เข้าหน้าไม่เอาไม่เล่น มือฉีดหน้ากันนะ
W T
ชินเนอร์ไบ
Tiger.
โซนพอแล้วมา
เอ๊ะเอ๊ะ
น่าข้าวเหนียว
อืม อืม
อืม โอเค หลังจากกลับ <coughs> กลับมาจาก
ได้แล้วหมุน
อืม
หมุนกินข้าวอร่อยมากเลย
อ๋อ อ่าโอเคโอเค หลังจากกลับมาจากโรงพยาบาลก็ กินข้าวเย็นกัน ไบร์ทกิน
J is
สปาเกตตี้คาโบนาร่า
X is for xylophone.
โซนกินข้าวเหนียวหมูทอด แต่ไม่กินหมูกินแต่ข้าวเหนียว
เย้
เสร็จพ่อ โอเค บ๊ายบาย